นะครับ คนอยากรู้มากครับคุณหมอ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราอยากเป็นหนึ่งคนที่สร้างกล้ามเนื้อนะคือเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาทำให้ดู firm ให้ดูแบบไม่ดูอ้วนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ้วนยากแล้วก็อยากลดไขมันได้ควรทำยังไงครับ เพิ่มกล้ามเนื้อใน
โอเคค่ะ ค่ะ ต้องเข้าใจนะว่าตามธรรมชาติพอเราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อลดลงตามธรรมชาติเลยนะคะ ทุก10ปีเนี่ยก็คือประมาณ 2-4 กิโลทุก10ปี คือมวลกล้ามเนื้อนะที่ลดลงนะคะ ซึ่งการที่พอลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยแก่ไปเราก็จะมีภาวะกล้ามเนื้อฝ่อ sarcopenia นะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยล้มง่ายนะคะ กระดูกไม่แข็งแรง ไม่มีอะไร support แล้วก็การเผาผลาญพื้นฐานก็แย่ลง นะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนทุกวัยแนะนำว่าให้ออกกำลังสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็กินโปรตีนให้เพียงพอ คือถ้าเกิดเป็นช่วงที่เราจะบิวมันขึ้นมาเนี่ย ก็จะกินโปรตีน 1-1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะคะ ถ้าช่วง maintain ก็ประมาณ 0.7 ถึง 1 ได้นะคะ แล้วก็เน้นโปรตีนดีจากปลาอาหารทะเลนะคะ ไก่ไข่ถั่ว แล้วก็เต้าหู้นะคะ แล้วก็ส่วนการออกกำลังที่เรียกว่าการออกกำลังสร้างกล้ามเนี่ย ก็ทำสักสัปดาห์ละ 2-4 ครั้ง แล้วก็การออกกำลังแบบ cardio ก็ต้องทำไปด้วยควบคู่กันไปนะคะ ก็อย่าให้ขาด บอกว่าน่าจะประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะคะ
แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเหมือนกับการออกกำลังกายกับการกินนี่สัมพันธ์กันเลย ถ้าสมมติผมไม่ค่อยกินโปรตีนแต่ออกกำลังกายเยอะสร้างไหมครับคุณหมอ
มันก็จะไม่ค่อยสร้างค่ะ ก็คือเราต้องกินโปรตีนให้เพียงพอด้วยถูกต้อง
ผิดว่าผิดหวัง แต่ถ้าเรากินอย่างเดียวเราไม่ออกได้ไหมครับคุณหมอ
อันนั้นก็จะอ้วนค่ะ
อ่า
<laughs>